สวัสดีครับผม มาครับ มาเป่าแผ่นทองมื้อนี้ พามาเบิ่งการต่อแผ่นทองครับ ต่อแผ่นทองแหวน เสียงก็จะดังๆ หน่อย มื้อนี้มีการจิกแหวนนะครับ อยู่ชั้นล่าง เสียงก็จะดังแน่ครับ นี่ก็เผาให้น้ำแซแห้งนะครับ แล้วก็มาเคาะกลมอีกรอบหนึ่ง มื้อนี้ชั้นเฮ็ดงานก็บ่หลายคนนะครับมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นลงไปจิกแหวนข้างล่างนำครับผม นี่ครับ อยู่ชั้นล่างนำครับผม เพราะว่าเพิ่นกำลังจิกแหวนนะครับ ไม้กวาดมาแล้วนะจ๊ะ ไม้กวาด เอาแล้วก็มาเคาะ มาเคาะกลมครับผม ก็ได้ดม เจ้าแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวไม่ดม ได้แผ่นทองมาหมดไป เสียหลักเลยข่อยเมื่อวาน ปวดหัว ไมเกรนขึ้นครับเมื่อวาน ปวดหัวเลย นอนไป นอนเคิ่งมื้อครับเมื่อวาน จากเที่ยงก็ว่านอนแต่ว่าค่ำครับ เมื่อวานได้เฮ็ดงานประมาณ 6-7 ชั่วโมงนี่ล่ะเมื่อวาน
นายกน้ำจิ้มเบิด
ฮะ เดี๋ยว ไว้หั่นก่อน คือเวียนมาฮอดไวเดี๋ยว เสียงจะดังแน่นะครับ นี่นะครับ วิธีทำแหวน แล้วมื้อใด แล้วมื้อใด มื้อนี้หรือมื้ออื่น มื้อนี้ ฮะ จังหวะ ยังบ่ฮู้นะครับ ว่าตอนนี้สิได้งานสิได้เร่งร้านใด กำลังโสกันอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเร่งบ่ถืกอันนี่มีแจ้งแท้มื้อนี้ เร่งเอา เร่งครึ่งสลึง ว่าจะว่าเอาเต้าสลึงนี่งานเข้าเลย ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอันไหน ก็เฮ็ดไปพร้อมกันคือเก่าล่ะ สลึงหนึ่งก็เอาครึ่งสลึงแล้วก็เป่าสลึงต่อครับ สถานการณ์บ่ค่อยดี เร่งแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเสียเวลาเมื่อวานไปมื้อหนึ่งแล้ว นี่ก็จะมาเป่าแผ่นทองนะครับ เป่ายี่ห้อให้ติดกับตัวเรือนนะครับผม มื้อนี้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าก็หิวข้าวไวแท้มื้อนี้ เช้า 9 โมง เป็นหิวข้าวเด้ พอดีเจ้าถ่าหัวจิก ไปนำก้นไปพอดีล่ะ นี่ว่าได้ติดข้างอยู่ เร่งเอา เร่งเอา อีกเดือนหนึ่งเท่านั้นเดี๋ยวได้เมือบ้าน พอเสร็จแล้วครับผม มาเป่าครับบัดนี้ เป่าบ่ติดกะแต้มครับ น้ำประสาน ควบคุมไฟดีๆ ครับผม ไฟแฮงกะไหม้ครับ ละลาย เพราะแหวนบางนะครับ แผ่นทองบางมาก อยู่ที่ความเคยชินครับ ใช้ความเคยชิน ก็จะประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ